รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะครับได้มอบนโยบายสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามผลิตสื่อคุณภาพสร้างความเข้าใจที่ดีต่อรัฐและประชาชนครับ ที่ห้องประชุมสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่ นางสุรุทัยเลิศเกษมรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ได้ประชุมมอบนโยบายการดำเนินงานของสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามโดยมีนายแสงทองอนันตภักดิ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเชียงใหม่นำผู้บริหารในสังกัดเข้าร่วมการประชุมครับ
รองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ระบุนะครับว่าขอให้ประชาสัมพันธ์จังหวัดสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพัฒนาการผลิตสื่อให้มีคุณภาพนะครับและสร้างความเข้าใจที่ดีระหว่างภาครัฐและประชาชนและขยายช่องทางการสื่อสารระหว่างรัฐและประชาชนไปยังช่องทางออนไลน์เพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้อย่างรวดเร็วและต้องเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้มีประโยชน์ต่อประชาชนรวมถึงช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับสังคมไทยด้วยครับ ตอนนี้นอกจากเราจะมีทั้ง
ครับ